สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพามาชมพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธนะคะ เนื่องในวันสถาปนากรมสรรพาวุธทหารบก รัชกาลที่ 5 แต่พระพักตร์ท่านไม่เหมือนรัชกาลที่ 5 เลยอ่ะ ใครจะมานั่งรถสาย 32 จากสนามหลวงมาก็ได้นะคะ แล้วก็มาต่อสาย 3 สาย 117 หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้า MRT ใต้ดิน มาลงที่สถานีบางโพ แล้วก็มาต่อสาย 117 123 ปีวันสถาปนากรมสรรพาวุธทหารบกนะคะ 21 ถึง 29 นะ ต้องลงทะเบียนมาเข้าชมนะคะ สแกน QR code อันนี้ได้เลย เข้าชมได้มีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ก็คือเข้าชมได้ตามสบายเลย ลูกกระสุนปืนใหญ่ อันนี้เขาเรียกปืนครก ผลิตที่ประเทศอังกฤษ ปืนข้ามชุด พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสตูล ปืนขานกยาง เหมือนกล้องส่องดูดาวเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นปืน อันนี้ปืนแก๊ปลูกโม่ มีลูกโม่ตรง ต่อจาก กระบอกปืน ปืนมหาชัย ปืนมหาจักร มี4ปืน มหาชัย มหาฤกษ์ มหาจักร มหาปราบยุทธ รัชกาลที่ 4 ให้หล่อขึ้นนะคะ ใช้ในพระราชพิธีมงคล ส่งอาณัติสัญญาณเขาบอก ปืนแก๊สลิง ประเทศอังกฤษผลิตเหมือนกัน เหมือนปืนกลอะ นักเรียนนายร้อยมัธยมฝึกหัดเล็งปืนมีกระสุนพร้อมยิง มีเครื่องตรวจสอบ ปืนด้วยนะคะเนี่ย เครื่องกรองน้ำวิกตอเรีย โอ้เหมือนกระปุกออมสินเลยอะ ปืนแก๊สลิงเหมือนปืนกลเลยจริงๆปืนแก๊สลิง สหราชอาณาจักร สวยอะ ปืนอาร์มสตรอง กระบี่แบบเปอร์เซีย อันบนสุด ดาบปลายปืน ก็คือยิงไม่ได้แต่ว่าด้ามเป็นปืน 7 รศ. 112 ปืนใหญ่ภูเขาแบบ30สหรัฐอันนี้ ปืนใหญ่ภูเขาแบบ49เยอรมันผลิต 2449กรณีพิพาทอินโดจีนสงครามมหาเอเชียบูรพา ปืนกลหนักวิกเกอร์ 1,900 8 มิล อังกฤษ สงครามโลกครั้งที่ 1 อันนี้ สวยเชียว ต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อก็คือตัดไม่ได้ ก็คือ อ๋อ ตัดกรอบให้แบบพอดีใส่เข้าไป อุปกรณ์ปลูกเมล็ดพืช โดยการยิง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ดูเครื่องสมัยก่อนแบบ โคตรแข็งแรงมาตรฐานอะ ตาชั่งอะไรต่ออะไรเลย อันนี้ตุ้มน้ำหนัก อันนี้เหมือนเครื่องปั่นเลือดปั่นฮีมาโตคริตเลย ปืนกลเบาแบบ 66 ผลิตประเทศเดนมาร์ก หนังสือคู่มือการใช้นี่ แบบแยกชิ้นส่วนนี่แบบอย่างหนาเลยอะ ระยะยิง 1,200 เมตร 600 นัดต่อนาทีแบบเยอะมาก กิโล 2 กิโลกับ 200 เมตร ปืนสั้น นี่อะไรอ่ะ ภาชนะใส่กรด จากการจัดหา มาทำดินระเบิดแห่งแรก การผลิตอีเทอร์แอลกอฮอล์9หมาก ไนไตรเซลลูโลส หน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิด ชุดก็เป็นผ้าไม่น่าป้องกันได้นะ แต่ส่วนหัวเป็นเหล็ก งานกัดกรดนะคะ กรมสรรพาวุธทหารได้นำโลหะทองเหลืองมารีดเป็นแผ่นขนาดใหญ่ แล้วก็ลงสีไปก่อน แล้วก็นำมากัดกรดจนเป็นลวดลายสวยงาม เป็นภาพการชนช้างระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชา สวยมาก สบู่นะคะเนี่ย ทำพยานะต่างๆจากโลหะต้องใช้กฎจำนวนมาก เกิดภาวะขาดแคลนภายใน ปืนกลหนักแบบ 77 ด้านหลังมีห้องน้ำนะ ใครมาชมแล้วเข้าห้องน้ำได้ด้านหลัง กรมสรรพาวุธทหารบก มารถไฟฟ้าใต้ดิน มาลงสถานีบางโพแล้วก็นั่งสาย 117 มานะคะ 117 หรือ 112 117 มาลงหน้ากรมสรรพาวุธได้เลย